ดิฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ดิฉัน โอ้ พี่เห็นวงอะไรเหลืองๆเออนั่นแหละนั่นแหละยิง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 
ยิงมัน
มอนเห็นยิงยังไงเนี่ยพี่ติดแล้วจะเอาไปป้อนฉลามเพื่อ
ฮ่านั่นมันคิดสั้นอะไรนะ
กดเลยค่อยๆกดเลยกด
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่มีร้านมาแนะนำร้านนั่นคือคริสตัลช็อปร้านเติม Robux ระบบ ID Pass บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star บริการฟาร์มต่างๆ ใครอยากได้ของไวแนะนำเพจนี้เลยครับ ช่วง
ขาย
ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Silserker วันนี้กับเกม SharkBite และนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่พี่ได้เข้ามาเล่นกับน้องๆนักล่าฉลาม
ฉลาม
แล้ว <laughs> จริงๆ พี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะ แต่ว่าก็มีคนชวนเข้ามาเล่นบ้างก็สนุกดี เออแล้วทำไมเรือทุกคนดูอลังการจังเลย มีเรือโจรสลัด
ฉลามจะบึ้มแล้วนะพี่ฉลามจะบึ้มแล้วนะ
ไอ้ข้างหลังนั้นมันอะไรอะ <laughs> ไม่บ้างโอเค ก็นั่นแหละ ก็เกมก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> พี่ก็จะเห็นเราก็ต้องมาล่าฉลามกันใช่ไหมเรือหนีก็ได้ ส่วนฉลามก็จะงับเรือระเบิดไปเลย
แล้วเขาก็ตาย
มอนฮีโร่ในเวลา
เสียงคุ้นๆ ไม่น่าเหลือ ก็เวลาเราเล่นเสร็จรอบหนึ่งเนี่ยก็จะต้องมานั่งรอในห้องล็อบบี้ ตอนนี้คนพร้อมยัง
พร้อมมากเลยพี่
พร้อมมากเลยเจตสกีเตรียมขึ้นเครื่องเจตสกีรอแล้วพี่
แต่พี่ว่าฉลามมันก็ OP นะ ถ้าเกิดจะฆ่าฉลามต้องคนเยอะๆกว่านี้ปะ
แต่เจอ OP กว่านี้ไหมพี่
ไอ้ดักไอ้เหี้ยพี่
อาร์คเราออกจากการเป็นมังกรมาเป็นฉลามแล้วเหรอ
มันก็มีนะพี่แต่ฉลามที่เป็นมังกรอ่ะ
เฮ้ยเรือพี่นี่เรือพี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เรือเป็ด
พี่เป็นเรือเป็ดวะเนี่ยพี่
ใช่ เราจะเอาเรือเป็ดไปล่าฉลามกัน
ยอดเลยพี่ฉลาม2 80,000 10%ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าฉลามกลัวฉลามกลัวมากเลยตอนนี้ฉลามกลัว
เลยครับพี่เอาเลยผมเป็นพลปืนหลังให้
มันขับยังไงเนี่ย
UAD อ่ะ
อ๋อไปอยู่เก้าอี้นี้ไปอยู่เก้าอี้นี้ไปเลย ฟังเสียงเรือเป็ดหน่อย
ใส่เกียร์หน้าแล้วใส่เกียร์ทางขวาพี่
ถ้าพี่บีบแต่มันจะดังกับกับไหม
ไม่รู้ดิ
พี่ไป
ไม่เคยลอง
ถือปืนให้พร้อมพี่
ดูเรือโจรสลัดหน่อยพี่จิวดูเรือโจรสลัดหน่อย
ไหนเรือโจรสลัดอ๋อ
อะไรนะเก็บตายคนแรก
ไพเรตนั่นแล้วทำไมเก็บไปเร็วเร็ว
พี่หนีพี่
โอเค
หนี
4 คูณ 100ฉลามไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้ ไม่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 พี่ว่าฉลามมันเห็นเราแล้วอ่ะ น้องเป็ด
เห็นแล้วมันตามมาแล้วเนี่ย
น้องเป็ดวิ่งสิจ้าแล้วฉลามบ้านไหนมันมีเขา
150ไหมพี่ฉลาม150พี่
เป็ดมอสไม่เป็นไร พี่ยังขับเรือต่อได้อยู่
ไปแล้วพี่ไอ้การมา
หนีหนีเอื้อพี่ว่าฉลามมันโกงไปหน่อยนะ
พี่ซิวเจอแค่ฉลามปกติพี่ยังไม่เคยเจอโมซาซอพี่
โอ้โหพี่ว่าก็สบายดีเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
อะไรคนกระทืบไปซิว
พี่ซิวสนใจลงกระเพาะปลาว่าไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือไททานิก two shark
ขับ
สองตัวยังไงล่ะพี่
ว้าวฉลาม
กิ๊กเหรอ
ฉลาม Silserker อ๋อบอส let's go
บอกคำเดียวเว้ยพี่ไม่อยู่บนเรือไททานิกแน่ๆเป้านิ่ง
นี่
แต่พี่ระเบิดเรือชูชีพก่อนเลยพี่
เรือชูชีพ
นะเวลา
พี่ยังไม่รู้เลยว่าไททานิกหน้าตาเป็นยังไง
โอ้พี่คล้ายๆมันจะจมเพราะฉลามไม่จมเพราะไอ้ขวดแข็งมันจมเพราะฉลามอ่ะ
งี้นี่เองอยู่ในเจ๊ ไหนแล้ววะ
เอ้ย
เจอแล้วเจอแล้วลำใหญ่ดีดีพี่ชาย
แทรกซึมศีรษะแทรกซึม
ภารกิจแทรกซึมว่ายต่ำๆไว้เขาจะได้ไม่เห็น
เอาออกจากเรือไททานิกกันแล้วนะพี่
ศีรษะแทรก
แล้วจะออกมาเพื่อไม่พี่ไม่เชื่อว่ามีคนออกมันยังขยับอยู่
เป็นเด็กแว้นนะพี่ผมเป็นเด็กแว้น
กดบูท
เราตรวจพบปลาวาฬหนึ่งลำ
ทุกเช้าเราชาร์จ ยา ตูม โอ้โหเห็นเงา เดี๋ยวจ๊ะ วันนี้คนดีแล้วไหว้มหาฉลามเพื่อ แต่เอ๋ฉลาม ฉลามกันกับฉลามได้ไหมเงียบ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  งำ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 
ไอพี่เราไปชำแหละซากไททานิกกันเถอะพี่
ได้เลย ไททานิกครึ่ง
เราตรวจพบปลาวาฬหนึ่งลำ
R O R O O O เขาสาดมาแล้วลดตั้ง 5% ขอแท้หน่อย ขอแท้หน่อย
พี่แพ้ไปมันไม่ได้ช่วยนะพี่
งำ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 
ตีแพ้ไปมันยิ่งทำให้นักเก็ตมันได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆนะพี่
ไม่รู้แล้วเกเห็นพี่พ่นบีมได้ไหมล่ะพี่ควรจะทำยังไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอนักกินเจอนักกินแล้วเจอนักกินแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไททานิกอร่อยมาก
อยู่แถวนี้นักกินอยู่
เจอแล้วเจอแล้ว แจ็คคะขอโลดขึ้นไปด้วย รถ
แจ็
คอยู่ไหนคะ
นักเก็ตเดอะแมทริก นักเก็ตเดอะแมทริก
แจ็คอยู่ไหนคะเจอแจ็คแล้วค่ะงำ แจ็ครสชาติเหมือนเลโก้เลยนะฮะ ไม่ใครตั้งชื่อนี้มาเนี่ยโอ้ โอ้ banana boat จริงๆด้วยแล้วมันจะปลอดภัยกว่าเดิมไหมล่ะนี่
พี่ฟิวเชื่อผมพลังแห่งแผ่นดินแม่เชื่อคุณได้
จริงดิ
เลยนั่งกันเลย
ให้พี่ขับเหรอเดี๋ยวพี่ขอนั่งได้ไหมพี่ไม่ขับ
โอเคโอเค
พร้อมแล้วพี่มา
อะ โอ้ยพี่ไม่ได้หนักนะ <laughs> มันเอียงเนี่ยมันเป็นเรื่องของแรงเหวี่ยง
อ้วน
เอออุ้ย banana boat ชีวิตจริงน่าหนุกมอสแกเอาวาทูก้ามาทำไม
พี่ซิวอ้วนครับ
เฮ้ยจริงๆ banana boat ในชีวิตจริงก็อาจจะน่าสนุกก็ได้นะ
ดิฉันเห็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> ดิฉัน โอ้ พี่เห็นวงอะไรเหลืองๆเออนั่นแหละนั่นแหละยิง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 
ยิงมัน
มอสเห็นยิงยังไงเนี่ยพี่ติดแล้วจะเอาไปป้อนฉลามเพื่อ ไม่ เรือ banana boat มีชีวิตได้ไม่ถึง5 นาที
ฉันเห็นสองคนแล้วฉันอิ่มเลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้ามาได้เหรอ
เราขึ้นไปไหนอะ เฮ้ย อ๋อมันโดดมันโดด มันโดด
อ๋อจ้างฟรีเอง
อ๋ออ๋อก็ว่าอยู่ข้างบนมันไม่มีไอ้มันไม่มีนี่เขาเรียกอะไรวะไม่มี collision พี่ก็ว่าทำไมตอนพี่โดดมาข้างจากข้างบนมันถึงตกไปข้างล่าง
ไอ้ดูไม่เห็น
เกตไม่ได้ทำอะไรนะเกตไม่ต้องกลัว
แต่เกมไม่ต้องกลัวพี่มองจากระยะไกลพี่ก็รู้เลยว่าไม่ได้มาดี <laughs> เดี๋ยวพี่กดไปดูมุมมองฉลามก่อน
หน้าลงเลย
ถ้ามาฉลามเรามาดูชักกระตุกไงไม่รู้
ใช่ดิ
<laughs> เหมือนฉลามไม่สบายอ่ะ เฮ้ยจะตีลังกาเพื่อ <laughs> เหยื่ออยู่ข้างหน้าแล้ว backflip โชว์ shark flip
ไม่ต้องกลัวเจ็บนิดหน่อยเอง
เจ็บเหมือนมดกัดเนี่ยนะ
ต่อยเอง
<laughs> เจ็บเหมือนมดกัด <laughs>
คล้ายๆตอนฉีดวัคซีนนะกัน
เจ็บเหมือนมดกัดอ่ะ
มดที่หมอว่ะ
เอาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่กันนะนะเก็ตนะ
ไอ้ยี่เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
เหลือ4 วิแล้ว นี่กะโจกจนหมดเวลาใช่ไหมเนี่ย
ยังไงก็ยังไงพี่อาร์ก็รอดยังไงพี่อาร์ก็รอด
เป็นไงนะเกมสกิลขับเด็กแว้น
เฮ้ย เห็นแล้วหมันไส้
อยู่กับเด็กมัน
โอ้ยฉลามกินไม่ทันคือฉลามตายเลยเหรอ
ไงพี่ซิวเด็กแว้น
โหเฮ้ย
ไวรัสฉลาม
double shark อีกแล้ว
Double shark
พี่ถ้าเหลือรอดคนเดียวพี่มันจะมากกว่าหนึ่งตัวนะพี่
พี่ต้องแม่เป็นฉลามไปแล้วโอ้ย
<laughs>
โอ้ยอร่อย
ผมพี่เขาก็ได้
พี่ซิวพี่ซิวด้วยเหรอ
อยู่
<laughs> พี่ปลอมตัวอยู่คือพี่จะบอกว่าวันนี้พี่ปลอมตัวเป็นนี่พี่ม้าแล้วทีเนี้ยพี่กดผิดใช่ไหมพี่เปลี่ยนรูป
แต่ไม่อยู่บนโลก
Discord พี่เป็นม้าเฉยเลยตอนแบบถ้าใครเห็นดิส Silserker เป็นหัวม้าแวบหนึ่งเพิ่งตกใจ เฮ้ยนั่นพี่เจอแล้วแย่เจ็บนิดนึงนะเจ็บนิดนึง
เอาไม่รู้เลยเอาพี่ซิว
โอ้ยพี่
นะ
เลยเหรือพี่ซิว
ของดีๆ
เจ็บเหมือนมดกัดเองมานี่
อ่า
อะไรลำนั้นมันเร็วเร็วจังเลย ย่า
ไว้พี่ไว้นี่พี่เด็กไว้
ไอพี่ดีมาก
โอ้ยไม่กินเลย
เจ็บเหมือนมดกัดพี่ก็ไม่รู้ว่าใครอยู่บ้างไง ข้างบนนั้นใครอ่ะ
อาร์ไงพี่เชียร์ไงเชียร์ไง
อาร์โตชากูเป็นเด็กแว้น
อาร์คพี่จะไปดักข้างหน้าเรานะ เราไม่ต้องอ้อมเกาะก็ได้
พูดให้เขาฟังนะพี่
อ๋อเออจริงด้วย
เรามาลุมฆ่าพี่ซิวดีกว่ามา
เราไปบอกงั้นไม่เขาไว้กลับที่เดิมแล้ว อาร์คจ๋าพี่ดักไฟเอกมอส ย่า
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อ่า
มอสอะขวาเดี๋ยวพี่ดักไฟ
โคตรเรือจู
โอ้ยอร่อย
เรียบร้อย
โอ้ยอร่อยจังเลยอ่ะเจ็บเหมือนมดกัดอ่ะ
เฮ้ยมันเรือของคนเดียวมันเรือของคนเดียว
ทำไมหางพี่มาจุ่มหน้าผมวะพี่
<laughs>
<laughs>
หางพี่หอมไหมเอาไว้อุดออกซิเจนก็เลนมี
เป็นวะ ไปเป็นวะ
ไม่มอสก็มามอสก็มา
เรืออะไรขอ ลองหน่อยก็เลนใช้ banana boat เหรอ
หน้าบุก
อ่าดีก็ได้อ่ะพี่ซิว
อ๋ออย่าเยี่ยมมันเดี๋ยวมันมี 2ที่นั่งเลยเรามี3คนดูจากเรือมันมี2ไหมอ่ะเราให้มอสเกาะ
อะไรพี่นั่งตาย เออนั่นแหละ
หน้าเรือไป
สามคนล้างท้ายผมล้างท้าย
เอ้ย
นั่งรถไฟก็ได้กูคนเดียวนั่งรถไฟ
ทำไม
กล้าหน่อย
ก็ได้
<laughs> นอนยิงฉลาม
นอนนี้ฉลาม
<laughs> พี่มันหลุดนะพี่ถ้าพี่ไม่นำมันหลุดนะ
ไม่เป็นไร
ใครก็ได้มารับหน่อยใครก็ได้มารับหน่อย
ใช่
ฉลาม
โอ้โห
เออฉลาม
ฉลามมันตายแล้วเหอะ
ฉลามกัน
ให้ตายสิ
พี่ซิวพี่ตกน้ำผมไม่เกี่ยวพี่ซิวโซล่าไปแล้ว
อ๋อ
ก็เล่น
คุยแล้วพี่ซิว
ใครก็ได้มารับหน่อยใครก็ได้มารับหน่อย
ก็เล่น ก็เล่น
กัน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 เร็วเร็วเร็วกันกันกัน
พี่เล่
ปิ้ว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 
อยู่ข้างหลังกันเร็วเร็วเร็ว
ครับ
กันเร็วมึงรีบขึ้นเร็ว
พี่เล่น
อยู่มาอยู่ไป
กันกันกันที่
ก็เล่นอย่าเพิ่งทิ้งพี่ไป
เร็ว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  เร็ว
ก่อน
เตือน
เร็ว
ได้ก่อนพี่ซิวได้ก่อน
แล้วพี่ซิวไม่ฟัง
เร็วเร็วเร็ว
ได้ก่อน
เพลง
เร็วเร็ว
ว้าทำไมมันโคตรเสียวหลังเลยอะพี่รับไม่ได้ พี่โดนกระดูกชนตาย ดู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 แทะเรืออร่อยนี่ฉลามหรือปลวกเนี่ย เรียบร้อย งำ อร่อย
อาจากก็โดนไปแล้ว
รสอูมาบิ
โอ้ย
ตอนนี้ฉลามอยู่ตรงอ่าวฮูฮาร์เบอร์
อาโบอาเบอร์
บูฮาเบอร์มันก็ตรงไหนมันก็บูฮาโอ้ฉลามจุก อ่ะได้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 โอ้ชนชนชน
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เนี่ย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 
จุกแล้วจุกอีก จุกอร่อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วหนึ่งมอส ก็เล่นเจอมันมดกัด
เล่นเฉย
ก็เล่นเจอมันมดกัด
ก็เล่นเฉยๆ
เตะ
ที่เหมือนบดกันแม่งโดนกินไปหมด
เอาไวรัส
งั้นนะก็คือถ้าเกิดว่าตายก็จะกลายเป็นฉลามถูกปะ
มาเข้ามาขึ้นมาขึ้นมา
ถ้าจะใช้จำนวนเข้า
แล้วพี่เราไปฟรีเดอร์แมน
เรืออะไรวะนั่นอ่ะ
แลก
เรือราคาถูก
โอ้แล้วอยู่วนนี้กันหมดเลยตายทีก็เกมจบเลยดิ
ไม่ใช่
<laughs> พี่ซิวได้เวลาเลยพี่ซิว
เวลาอะไรล่ะ
ได้เวลาออกล่า
อ๋อได้เวลา
จะเตรียมหมดเรือ
แล้ว
จะกระโดดโอ้ยทำไมมันผลักพี่ลงเรือ ฉลามยังไม่ออกเลย
ได้เวลาฮีโร่ได้เวลาฮีโร่
ขึ้นยังไงอะ ขึ้นยังไง
ลาพี่สิวแล้ว
มันมีฝั่งที่ไปขึ้นที่ฝั่งขึ้นที่ฝั่งขึ้นที่ฝั่ง
ไม่นี่
อ๋อขึ้นอีกฝั่งละโอเคพี่กำลังไปแจ็คกระโดดมีใครถีบพี่ตกเรือ
ขึ้นที่ฝั่ง
อ๋อทางนี้ทางนี้
ไปนะ
นี่มันเหมือนเรือเบียวโบ๊ทยกเว้นตรงที่มันสร้างวงกลมตรงนี้ได้
วันโอสติแล
พี่ ซิวพร้อมแล้วใช่ไหมพี่ซิว
พี่ยังไม่พร้อมมันเอาปืนใหญ่ยิงได้ไหม
ทิฟวอสบิลิโอซิ ดิโบมามอย
ไม่ได้ไม่ได้
นา
โอ้โอ้มันยิงได้นี่พี่ยิงอยู่เนี่ย
โลมาบุริบอโต
แล้ว
ไว้ กระสุนมันทะลุเรือหรอปะ
เตรียมพร้อมพล
ว้า โอ้
ทหารเออ
คำเดียวเน้นๆหายไปสอง
โอ้ พี่ไกลพันแล้วพี่จะกลับไปกินพวกเกนี่แหละอร่อย ขอชิมหน่อยค่ะ
ขาดที่จำนวนแล้วกิน
โง่
นั้นอร่อยนะหอมหอมรัด เฮ้ยใครอยู่บนนั้นอ่ะใครอยู่บนนั้นอ่ะแง้ม
ลายมอส
มอสนี่เอง
แย่เลย
เมมอส
ตาย
ซากเรือช่วยเราไปได้แล้วนะ โอ้ทำไมเรือซานต้ามันติดไอพ่นเลย โคตรเท่เลย
พี่สัมปานยุคไหนพี่
เอโวเวียเคเคเหมือนกันดีกว่า
ฉลามออกมาแล้ว เราตัวพบฉลามหนึ่งเรือหนึ่งล
งับตูด
หนึ่งเรือ
หนึ่ง EA
แล้วหนึ่งลำก็ยังผิดอยู่ดี
ปืนขึ้นฟ้าอีกปืนขึ้นฟ้าหนึ่งปืนขึ้นฟ้า
เอาโป้งดิงเอาพี่นึกว่ามันเป็นก้อนบัฟเก็บแล้วได้บัฟ
ำใครก็ได้ผมติดอยู่ในเรือ
อยู่แน่กัน
สวัสดีพี่ซิว
กัน
พี่ยิงเรือเราทำไมเนี่ยอ้าว โอ้ backflip
<laughs>
โอ้ยโดนมันอยู่นู่น
ทางสู้
ปิ้ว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 
เออเชื่อใจ
<laughs> ทำอะไร มันมาแล้วบอสอย่า
โอ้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 
โอ้โห
ตายกันหมดเลย
รุนแรง
<laughs>
คนแรก
จะไปดินเลยครับอยู่นี่
เอ๊ะทำไมเสียงมาแล้วมอสอย่ามอสนึกถึง
คือ
มอสความทรงจำดีๆระหว่างพวกเรา <laughs> อย่า
ทำไมทำไม
อย่านะมอสนะ
เปิด
ยิน
ไปพี่
เอ้ยไม่ดีจมน้ำพี่ไม่จมน้
เย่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  อย่าโอ้โหซ้ำศพ
ทำศพ
เอ้ยพี่ซิลหรือเปล่าเลยที่ผมใช้เมื่อกี้ความเร็วเต็มหลอดเลยนะเว้ยพี่ซิล
จริงดิแล้วแกไปเร็วยังไงให้โดนงับนะ
อ่าใช่ ชนเกาะ
แกก็แกไปชนกล่องว่าแกจะยิงพี่
โอ้พี่ซิวนี่ไงของขายครับของขาย
ของขายอะ
มีหน้าพี่ซิล
ราคาสบายกระเป๋าแล้วเราจะเอา flare ไปทำอะไรเลยเนี่ย
อ๋อเอาไปยิงฉลามครับ
อ่าไม่ไม่สม
แล้วถังออกซิเจนนี้คือยังไงอะ
อ๋อเอาไปให้ฉลามใช้
อ๋อฉลามจะได้อยู่ในน้ำได้ไม่จำกัดใช่ไหมมันเขียนว่า unlimit
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้โห
โอ้
ำตอน
เป็ดอาบน้ำในคลองเป็นเลย
เอเลยทุกคน
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตาย
มอด กัปตันเรือเรือสวยเนาะ
reload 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 มันมาแล้วมันมาแล้ว
นั่นมาแล้ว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 
มาแล้วไอ้
พี่เรียน
พี่ซิว
นักเก็ตเป็นตัว
ทำกูให้กันได้กูให้ไหมพี่
ผมเจอพี่ซิว
เลย
อย่า
แกจะตาย
ไม่อะแต่สัตว์ตัวนั้นมันอยากจะกินเรา อ๋อมันไปกินคนนู้นแล้วให้โล่งใจ
เหลือเป้าหมายแค่เพียงหนึ่ง
พี่เรียนพี่เรียน
จับ
เดียว
ไม่นะก็เลนเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวอยากอยู่อย่างสงบสุข
มือไว้แล้วไปด้วย
ไปด้วยกันผมว่าพี่ซิว
ไม่อยากไป แค่ไปคนเดียวเลยแล้วจะขับไปหาเขาอีก
พี่มัน
บอลโว้ย
พี่ซิวพี่ซิวไล่ยิงไล่ยิง
พี่ยิงอยู่แล้วแต่ยิงไม่
ทุกคนทุกคนทุกคนยิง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 
กระสุนมันเร็วเท่าไหร่ทำไมเหมือนพี่ยิงไม่โดนเลยโอ้ยเสียวหลังเหมือนหลังไม่มีเลยมอสดีที่มอสอยู่ข้างหลังนั่นเนี่ย แหมรู้สึกอารมณ์ดีจริงๆนะเนี่ย
ไปนะ
ก็เลน
ตายแล้ว
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วก็เลนพี่ตายแล้ว
ตายแล้วอะไรมันยังมีครึ่ง
พี่ตายแล้วอย่า
กินไม่ได้
อย่า
ตายตาย
นิดเดียวเองอะเออ เมย์จะช่วยพี่ได้เร็วกว่านี้แล้วกันนะไม่ มันควรจะมีพี่อยู่ในชื่อสิ หน่อยแน่โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็สนุกกันไปสำหรับการโดนฉลามกิน <laughs> น้ำตาจะไหล
อย่า
มันโดนความแค้น ทุกความแค้นมาลงที่พี่ ฉะนั้นขอจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กดซับให้เสมอมาแล้วพบกันใหม่ที่หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย จบคลิป